ควันอะไรวะ โหควันลูกชิ้นแม่งลอยมาฟุ้งเป็นหมอกเลย
นักกีฬาสนาม จี เยอรมันนะคะ จี เยอรมันคู่ที่ หนึ่งหก หนึ่งร้อยหกหนึ่งร้อยเจ็ดมาหาพี่ที่โต๊ะกรรมการ
โอ้ยเออเอ้ยประมาท
สนามเอฟฟินแลนด์ด้วยค่ะ
เออ
อี เก้าสิบสาม มารายงานตัวที่สนามดีด้วยครับ อี เก้าสิบสาม มารายงานตัวที่สนามดีด้วยครับ
ได้เท่าไหร่
หนึ่งเท่า
สี่เหรอหนึ่ง
เด็กชาย กีรติเตปิงนะคะ พันพรอยู่ไหนคะน้องมาหาพี่ที่โต๊ะกรรมการสนามเอฟฟินแลนด์ด้วยค่ะ เด็กชายเศรษฐวุฒินะคะ เศรษฐวุฒิทัพทีมเดอะแชมเปี้ยนมาหาพี่ที่โต๊ะกรรมการสนามเอฟฟินแลนด์ด้วยค่ะ
เออมันหล่นเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยอย่าลนดิอย่าลนดิ
เฮ้ยเข้าดิไม่ไม่เข้าวะ มันไม่หลุดหรอก
เด็กหญิงจารุวรรณเย็นล่มไทรนะคะ และ เด็กหญิงสุภาสินีบัวเบิกซิก Taekwondo ดี เอ็ม จี นะคะ มาหาพี่ที่โต๊ะกรรมการเอฟฟินแลนด์ เด็กหญิงธัญพรอึ้งเจริญ และ เด็กหญิงณลินดีเพ็ญศรีนะคะ มาหาพี่ที่โต๊ะกรรมการสนามเอฟฟินแลนด์ด้วยค่ะ
เฮ้ยไม่ขึ้นเลยว่ะ อะไรวะไม่ขึ้นเลย
คะแนนไปทางเขาหมดเลย มันไม่ได้รู้ชัดเจน
เด็กชายพีรภาสนนทศักดิ์
เฮ้ยไม่มีเวลายึกแล้วต้องลุยแล้ว
พงษ์ม่วงบุญศรีให้มาที่โต๊ะกรรมการเอฟฟินแลนด์
มึงยึกเสียเวลาเลยเออเนย
ชายพีรภาสนะคะนนทศักดิ์และ เด็กชายพัฒพงษ์ม่วงบุญศรีนะคะ มาหาพี่ที่สนาม F โต๊ะกรรมการสนาม F ฟินแลนด์ด้วยค่ะ
หัวไปเลย ไม่ขึ้นแล้วช้าไปเอิญ
นาลีดีเพนสีนะคะ
เออ ครูไม่ประท้วงวะ
ซี เอส Academy นะคะ นาลีดีเพนสีมาหาพี่ที่โต๊ะกรรมการสนาม F ฟินแลนด์ด้วยค่ะ นาลีดีเพนสีนะคะอยู่ไหนคะ
เต็มที่แล้ว